เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธะ พุทธะ
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรม ทั้งหลาย การบรรยาย ประจำวันเสาร์ ในวันนี้ อาตมาจะได้บรรยายในลักษณะเป็นบทธรรมะ ที่ละบท ตามลำดับตัวอักษร ต่อ จากที่ได้บรรยาย ค้างไว้ เกี่ยวกับข้อนี้ขอทำความเข้าใจแก่บางท่าน ที่เพิ่งมา ได้ มาฟังในครั้งนี้เป็นครั้งแรก ให้ทราบว่า เรายังขาดหนังสือ ประเภทปทานุกรมธรรมะ สำหรับชาวบ้านอยู่ คือชาวบ้าน ไม่มีแบบสำหรับจะค้นคำธรรมะ และโดยเฉพาะที่เป็นฝ่ายการปฏิบัติโดยตรง ดังนั้นจึงคิดว่าจะทำขึ้น เพื่อสนองความประสงค์อันนี้ ในที่สุดก็ดูจะเป็นการแปลกอยู่สักอย่างหนึ่งว่า มันเป็นการแต่งปทานุกรม บนธรรมาสน์ ข้อนี้มันช่วยไม่ได้ เพราะว่าอาตมาเขียนหนังสือไม่ได้ ได้แต่พูดหรือนั่งหลับตาพูด ดังนั้นแม้ที่สุดแต่จะ แต่งหนังสือในรูปของปทานุกรมก็ยังต้องนั่งแต่งบนธรรมาสน์ และหวังว่าหนังสือนี้จะช่วย ให้ ได้รับความสะดวก และผลเป็นผลดี สำหรับชาวบ้าน ที่จะค้นคำ ธรรมะ โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการปฏิบัติ ไม่เป็นปทานุกรมที่เพ้อเจ้อ เต็มไปด้วยคำ ที่ไม่มีประโยชน์หรือไม่จำเป็นอะไร ได้บรรยายมาหลายครั้งแล้ว บัดนี้ก็มาถึงลำดับ ก สระแอ ซึ่งจะได้บรรยายต่อไป ในวันนี้จะขึ้นต้นด้วยคำว่า แกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ แกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ตัวเรื่องก็มุ่งถึงภิกษุ มากกว่าฆราวาส แต่แล้วก็ ใช้ได้กับฆราวาสทั่วไป และใช้ได้กับโลก ทั้งโลกทีเดียว เพราะว่าโลกนี้มันกำลังเต็มไปด้วยการพูดเท็จ บรรยากาศที่ห่อหุ้มโลกนี่มันยังเต็มไปด้วยการพูดเท็จ ถ้าใครเปิดรับวิทยุ ขึ้นมาได้ ในเวลานี้ จากทุกสถานีในโลก ส่วนใหญ่ก็เต็มไปด้วยการพูดเท็จ คือการพูดเพื่อหาประโยชน์ให้แก่ ตนหรือประเทศของตน มีพูดเท็จทั้งโดยตรงและโดยอ้อม และโลกของเราก็กำลังประสบความยุ่งยากลำบากเป็นที่สุด ก็เพราะการพูดเท็จของมนุษย์ในโลกอย่างมหาศาลนั่นเอง ดังนั้น ท่านผู้รู้จึงได้เกลียดการกล่าวคำเท็จ มาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ พระพุทธเจ้า ท่านก็ทรง ประสงค์จะกำจัดสิ่งนี้ให้หมดไป จากหมู่ภิกษุสงฆ์ เป็นการกล่าวเท็จต่อตัวเอง ก็คือว่าปากพูดอย่างหนึ่ง ใจนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนี่กล่าวเท็จทำ คำพูดเท็จต่อตนเอง แล้วก็ยังมี การพูดเท็จต่อผู้อื่น ก็เลย เป็นการ ล้มละลายโดยสิ้นเชิงเพราะการพูดเท็จนั้น นี่คำว่าแกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จนี่เป็นพระพุทธภาษิต รวมอยู่ในคำที่ได้ตรัสแก่ พระราหุลพระพุทธโอรส และท่านยัง ตรัสในลักษณะที่ เป็นเหมือนกับการสาธิต ซึ่งจะทำให้เราเห็นได้ว่า วิธีการแบบสาธิตนั้นก็มีมาตั้ง สองสามพันปีแล้ว คนเดี๋ยวนี้อย่าได้อวดดีเลยว่า เราประดิษฐ์วิธีการสาธิตอะไรขึ้นมา มันจะเล่าให้ฟัง พระพุทธเจ้าท่านทรง ล้างพระบาท แล้วก็เหลือน้ำ ล้างพระบาทไว้หน่อยหนึ่งที่ก้นกะลา แล้วก็ตรัสแก่พระราหุล นั่นว่านี่เห็นน้ำไหม น้อยแต่ไร พระราหุลก็กล่าวทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้า แต่ตรัสว่าราหุลละนักบวชที่ไม่มีความละอาย แกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะเหลือนิดเดียว เท่ากับน้ำ ในก้นภาชนะนี้ ตรัสดังนี้แล้วก็เทน้ำออกไปอีกหน่อยหนึ่งอีกจนเหลือน้อยที่สุดที่มันจะติดอยู่ได้ ก็ตรัสถามพระราหุลว่า เห็นน้ำที่ถูกเท ไปอีกไหม ก็กราบทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้า ก็ตรัสว่าดูก่อนราหุลนักบวชที่ ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะเหลืออยู่น้อย เท่ากับน้ำที่สักว่า เหลือติดอยู่ก้นภาชนะนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน แล้วก็ได้ทรงสลัด น้ำนั้น ด้วยการคว่ำภาชนะ ก็ตรัสถามพระราหุลว่าเห็นไหม น้ำเหลืออยู่เท่าไร พระราหุลก็ทูลตอบว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้า จึงตรัสว่าดูก่อนราหุลนักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะเหลือน้อย เท่ากับน้ำ ที่เราคว่ำภาชนะนี้เสร็จแล้วฉันใดก็ฉันนั้น เสร็จแล้วพระองค์ก็ทรงหงายภาชนะขึ้นให้ดู เราเห็นไหมว่าน้ำมีเหลืออยู่เท่าไร คือน้ำมันเหลืออยู่สักว่าเป็นคราบติดก้น ภาชนะ พระราหูพระราหุลก็ทูลว่าเห็นแล้วพระเจ้าข้า พระองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะ เหลืออยู่น้อย เท่ากับความว่างเปล่าของน้ำ ในภาชนะนี้เหมือนกัน เมื่อได้ทรงแสดง โดยการสาธิต หลายครั้งอย่างนี้แล้ว ก็ตรัสสรุปในที่สุดว่า ดูก่อนราหุล เรากล่าวว่ากรรมอันลามกหน่อยหนึ่ง ซึ่งนักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ จะทำไม่ได้นั่นไม่มี เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจักไม่กล่าวมุสา แม้แต่เพียงเพื่อหัวเราะกันเล่น ดังนี้ ดูก่อนราหุล พวกเธอพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้เถิด นี่ขอให้สรุปความเอาเองว่าพระพุทธองค์ทรง ประณามการกล่าวเท็จ เพียงไร สำหรับภิกษุโดยเฉพาะนั่น แม้แต่จะกล่าว คำไม่จริง เพียงเพื่อ หัวเราะกันเล่น ก็เป็นการไม่สมควร เดี๋ยวนี้เรายังเห็นภิกษุสามเณร ยังกระทำอย่างนั้นกันอยู่ จึงเป็นสิ่งที่ต้องนำไปคิด พิจารณาดู ว่าเราจะต้องการความเป็นสมณะกันสักกี่มากน้อย น้ำเหลือติดก้นกะลานะก็พอจะยังชั่ว แล้วก็เทเสียจน เหลือเท่าที่มันจะติดอยู่เป็นคราบคราบเงาเงาแล้วก็สลัดไปโดยแรง แล้วก็คว่ำภาชนะโขกลงไป แล้วก็หงายภาชนะให้ดูว่าไม่มีน้ำเหลือ หรือส่วนสัตว์ของ ความเป็นสมณะที่น้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะการกล่าวคำเท็จ ขอให้ ตั้งหน้าตั้งตา ศึกษา สอบสวนตัวเอง เกี่ยวกับการมีคำพูดชนิดนี้